นะครับความถี่สะสมมันเป็นอันนี้มันเป็นต่ำหรือสูง
เราสังเกตว่าค่าความถี่สะสมค่อยๆเพิ่ม โดยเริ่มจากชั้นค่าต่ำใช่ไหม เรียกเรียกแบบไหนล่ะ
ต่ำ
ต่ำกว่า มันค่อยๆเพิ่มจากชั้นค่าต่ำไปค่าสูงเนี่ย ค่าความถี่มันค่อยๆเพิ่มใช่ไหมคะ สาม แปด ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด เนี่ย ค่อยๆเพิ่ม โดยเริ่มจากชั้นค่าต่ำไปค่าสูงก็เรียกความถี่สะสมแบบ แบบไหน ต่ำกว่า แต่ถ้ามาเป็น เอ่อ เริ่มที่ค่าสูงสุดตรงนี้นะคะ ไล่ๆไปชั้นค่าต่ำก็จะเป็นแบบสูงกว่า อันเขียนสูตรก่อนนะคะ มีเดียนเท่ากับ แอล ศูนย์ บวก ไอ นะคะ แล้วก็แทนค่า ทีละตัวให้เห็นนะคะ แล้วก็คำนวณเป็นตัวเลขคำตอบออกมา ได้คำตอบหรือยัง คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ
สองครับ
สิบสอง นะคะ ระวังนิดนึงว่าโจทย์ให้ความถี่สะสมมา อันเวลาที่เราหาความถี่ทำไงคะ ชั้นแรกก็จับยกมาเลยนะคะ ความถี่สะสมกับความถี่ชั้นแรกเนี่ยเท่ากัน เสร็จแล้วชั้นที่สองนี่เป็นเท่าไหร่คะ
มาลบกันครับ
แปดลบสาม
ห้า
ห้า ยี่สิบลบแปด
สิบสอง
สิบสอง ยี่สิบห้าลบยี่สิบ
ห้า
ห้า ยี่สิบแปดลบห้า
สามสาม
ยี่สิบแปดลบยี่สิบห้า สาม นะคะ พอเราได้ช่องความถี่เราก็ลอง คำนวณกลับเป็นความถี่สะสมเช็คนิดนึงก็จะต้องกลับมาได้ช่องนี้นะคะ ตำแหน่งมัธยฐานตำแหน่งที่เท่าไหร่คะ
สี่
สิบสี่ n ส่วนสอง ก็คือ ยี่สิบแปดส่วนสอง นะคะ ตำแหน่งที่ สิบสี่ ข้อมูลเรามีทั้งหมด ยี่สิบแปด ค่านะคะ
ชั้นสาม
อันชั้นที่สามตรงนี้คือชั้นมัธยฐาน อันขอบเขตล่างของชั้นนี้เป็นเท่าไหร่คะ
เก้าจุดห้า
สิบ ต่อกับเก้านะคะ ขีดจำกัดล่างคือสิบ ขีดขีดจำกัดบนคือสิบสี่ อันหาขอบเขตล่างก็จะมาที่ขีดจำกัดล่าง ทีนี้ไปดูว่ามันต่อกับค่าไหนในชั้นติดกันนะคะ ก็ได้ เก้าจุดห้า อันแทนค่านะคะ แอล ศูนย์ เก้าจุดห้า อันตภาคชั้นล่ะคะ เอาขีดจำกัดบนกับบน หรือขีดจำกัดล่างกับล่าง ชั้นติดกันลบกัน อันตภาคชั้นเป็นห้า n ใหญ่ส่วนสอง สิบสี่ f ตัวใหญ่ล่ะคะ ความถี่สะสมก่อนชั้นมัธยฐาน f ตัวใหญ่ f ตัวเล็กล่ะคะ ความถี่ที่ชั้นมัธยฐานนะคะงั้นคำตอบได้ สิบสอง อ่ะเราก็โน้ตไว้นิดนึงว่าข้อสามนี้เป็นกรณีที่ข้อมูลเราเป็น Group Data แจกแจงความถี่ให้ความถี่มา แต่เป็นความถี่สะสมก็หาความถี่ออกมาเองนะคะ แจกแจงความถี่ข้อมูลจัดกลุ่มเข้าด้วยกันเป็นช่วง Group Data นะคะ มันก็ใช้สูตร แอล ศูนย์ บวก I ตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวต่อไปเรามาที่การวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางวิธีที่สอง ฐานนิยมโหมดนะคะ นี่คือมีเดียนมัธยฐาน มีใครยังไม่เสร็จไหมอาจารย์ไปโหมดต่อนะคะ โหมดฐานนิยมเขาให้นิยามว่า คือค่าสังเกตที่มีความถี่มากที่สุด ข้อมูลของเรานะคะ ค่าไหนซ้ำกันมากที่สุด ค่านั้นก็คือค่าฐานนิยม อันเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่ก่อน กรณีข้อมูลเราน้อยๆ มีห้าค่าหกค่าอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ต้องแจกแจงความถี่ก็ได้ อันข้อกรนี้ฐานนิยมเป็นเท่าไหร่คะ ค่าที่ซ้ำกันมากที่สุด สี่ หรือ สี่ มีความถี่มากสุด ความถี่มันก็คือ สอง ถูกไหมคะ งั้นฐานนิยมก็ตอบ สี่ นะคะ ข้อมูลชุดหนึ่งๆอาจจะไม่มีค่าฐานนิยมเลย หรือมีค่าฐานนิยมค่าค่าเดียว สอง ค่า สาม ค่าก็ได้นะคะ งั้นกรณีที่ข้อมูลมี ค่าฐานนิยมค่าเดียว ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า unimodal นะคะ ข้อขอล่ะคะ ค่าฐานนิยม สี่ กับ สอง เพราะฉะนั้นกรณีนี้ข้อมูลชุดนี้ค่าฐานนิยมมี สอง ค่านะคะ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า bimodal นะคะ ข้อคอล่ะคะ
ไม่มี
ข้อมูลทุกค่าความถี่เท่ากำหนดก็คือความถี่เป็นหนึ่งไม่มีค่าไหนความถี่มากสุดก็คือไม่เป็นไปตามนิยามนะคะอันเมื่อไม่เป็นไปตามนิยามก็ไม่มีฐานนิยม มันข้อคอก็ไม่มีฐานนิยมนะคะ ข้องอล่ะคะ เจ็ด ซ้ำกันสามค่าหกซ้ำกันสามค่าเก้าซ้ำกันสามค่าข้อมูลทุกค่าความถี่เท่ากันคือสาม มีค่าไหนความถี่มากสุดไหมไม่มีไม่เป็นไปตามนิยามก็ถือว่าไม่มีฐานนิยมนะคะ คราวนี้เราวกกลับไปที่ข้อหนึ่งตรงนี้นะคะ หาฐานนิยมให้อาจารย์ก่อน อ่ะกลับมาที่ข้อหนึ่งตรงนี้ ยังอยู่หรือเปล่า เมื่อกี้เราคำนวณมีเดียนไปได้ห้าอ่ะลองดูซิฐานนิยมเป็นเท่าไหร่ต่อโหมดนะคะมีนเก็บไว้ก่อนยังไม่ถึง ห้ากับหกเพราะฉะนั้นข้อมูลชุดนี้มีค่าฐานนิยมสองค่านะคะ ห้ากับหกอ่ะอีกข้อหนึ่งข้อสองถัดไปข้อสอง ข้อสองอันนี้นะคะ เพิ่มหาค่าโหมดฐานนิยมนะคะ ตอบเลย สี่เพราะว่าค่าสี่มีความถี่สูงสุดค่าสี่เกิดซ้ำกันสิบหกค่านะคะอันค่าสี่เป็นค่าที่มีข้อมูลซ้ำกันมากที่สุดความถี่สูงสุดเขียนคำตอบเลยนะคะโหมดเท่ากับสี่ คราวนี้เรามา มากรณี Group Data มั่ง ข้อหนึ่งเป็นแบบไม่แจกแจงความถี่ใช่ไหมคะข้อมูลในข้อสองเป็นแบบแจกแจงความถี่แบบไม่จัดกลุ่ม Ungroup Data คราวนี้กรณี Group Data กรณี Group Data นะคะ ก็จะมีสูตรคำนวณเหมือนกับมัธยฐานเมื่อกี้สูตรจะคล้ายๆกันนะคะ กรณีข้อมูลแจกแจงความถี่แบบจัดกลุ่ม หารสูตรในการคำนวณฐานนิยมโหมดนะคะ อันตัว แอล ศูนย์ บวก i เหมือนมัธยฐานนะคะ แอล ศูนย์ บวก i คูณวงเล็บของ เดลต้า หนึ่ง หาร เดลต้า หนึ่ง บวก เดลต้า สอง นะคะ แอล ศูนย์ แทน ค่าขอบเขตล่างแต่เป็นของของชั้นฐานนิยมนะคะ i เหมือนเดิมนะคะ อันตภาคชั้น เดลต้านี้เป็นสัญลักษณ์แทนผลต่างก็แสดงว่าต้องเอาอะไรลบอะไรสักอย่างนะคะเดลต้าหนึ่งคือผลต่างระหว่างความถี่ของชั้นฐานนิยมก็คือเอาความถี่ชั้นฐานนิยมตั้งนะคะแล้วก็ไปลบกับความถี่ชั้นก่อน ชั้นที่ติดกันกับมันนะคะ เดลต้าสองก็คือผลต่างระหว่างความถี่ของชั้นฐานนิยมกับชั้นหลังอันข้อความตรงนี้เราจะเห็นว่าเหมือนกันนะคะเปลี่ยนคำว่าก่อน เป็นหลังนะคะ สัญลักษณ์เดลต้าตรงนี้บางทีอาจจะใช้ ตัว D แทนก็ได้นะคะ อันตำราบางเล่มอาจจะเป็น ดี หนึ่ง หาร ดี หนึ่ง บวก ดี สอง ก็อันเดียวกันนะคะ ในที่นี้อาจารย์ใช้ตัวเดลต้า อันตัวอย่างถัดไปเราน่าจะคำนวณได้ เดี๋ยวให้คำนวณเองนะคะ ฐานนิยมมันจะไม่เกี่ยวข้องกับตำแหน่ง แต่ตามนิยามมันคือค่าที่มีความถี่สูงสุดนะคะงั้นเราก็เล็งไปที่ชั้นที่มีความถี่สูงสุดเลย ชั้นนั้นก็จะเป็นชั้นฐานนิยม ไม่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งก็ไม่ต้องใช้ความถี่สะสมนะคะ แต่ของมัธยฐานนั้นเกี่ยวข้องกับความถี่สะสมก็ต้องคำนวณออกมาด้วยนะคะ ดาษเลยนะ อันนี้เป็นข้อมูล อายุของผู้ป่วยนะคะที่เป็นมะเร็ง จงประมาณว่าส่วนมากแล้วมะเร็งเกิดกับคนอายุเท่าไหร่นะคะ ก็ให้หาฐานนิยมนะคะ อันฐานนิยมตามนิยามคือค่าข้อมูลที่มีความถี่สูงสุด เรามาเล็งมาที่ชั้นความถี่สูงสุดเลย ก็คือชั้นที่สี่นะคะ อันก็เขียนสูตรไว้รอไว้ก่อนนะคะ อันชั้นที่สี่นี้จะเรียกว่าชั้น ฐานนิยมก็คือเป็นชั้นที่ค่าฐานนิยมตกอยู่นะคะ อันเวลาเราคำนวณค่าฐานนิยมตามสูตรตรงนี้ ค่าก็ต้องอยู่ในช่วงเท่าไหร่คะ คำตอบต้องอยู่ในช่วง สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบหก นะคะ แอล ศูนย์ คือค่าขอบเขตล่างเหมือนเดิมนะคะ ของชั้นฐานนิยม ลองคำนวณเองได้ไหม I อันตภาคชั้น ชั้นติดกันลบกันนะคะ ขีดจำกัดบนกับบน ขีดจำกัดล่างกับล่างลบกัน เดลต้าหนึ่งผลต่างระหว่างความถี่ของชั้นฐานนิยม เอาความถี่ชั้นฐานนิยมตั้ง ลบชั้นก่อน ชั้นก่อนหมายถึงชั้นค่าข้อมูลต่ำกว่านะคะ อันบางทีเขาเรียงข้อมูลแบบสูงไปต่ำ ก็ระวังนิดนึงนะคะ เดลต้าหนึ่งนะคะ ส่วนเดลต้าสองก็ความถี่ชั้นฐานนิยมตั้งเหมือนเดิม ลบชั้นหลัง ชั้นหลังก็คือชั้นที่ค่าข้อมูลสูงกว่า ได้คำตอบเท่าไหร่คะ สี่สิบเก้า นะคะ แอล ศูนย์ เป็นเท่าไหร่ อ่า มาหาขอบเขตล่างมาที่ขีดจำกัดล่าง สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด ต่อกับ สี่สิบหก จับบวกกันหารสองนะคะ อันตภาคชั้นก็ชั้นติดกันลบกันนะคะ อันได้สิบ ส่วนเดลต้าหนึ่งผลต่างระหว่างความถี่ของชั้นฐานนิยม เอาความถี่ชั้นฐานนิยมเป็นตัวตั้งนะคะ ชั้นก่อนหมายถึงชั้นข้อมูลค่าต่ำกว่านะคะสิบสี่ อันเดลต้าหนึ่งได้สี่นะคะเราก็แทนค่าตรงนี้นะคะ เราก็มาแทนค่าตรงนี้ด้วยส่วนเดลต้าสองล่ะคะ ผลต่างระหว่างความถี่ของชั้นฐานนิยมชั้นฐานนิยมตั้ง ชั้นหลังชั้นที่ค่าข้อมูลสูงกว่าคือหกนะคะ อันเดลต้าสองได้สิบสอง อันตัวหารเราต้องเอาสี่บวกสิบสองนะคะเดลต้าหนึ่งบวกเดลต้าสอง อันการคำนวณก็คือสี่หารสิบหก หนึ่งส่วนสี่ สิบหารสี่ สองจุดห้ามาบวกกับ แอล ศูนย์ นะคะงั้นการคำนวณคำนวณในวงเล็บก่อนให้เสร็จแล้วก็มาคูณกับ i แล้วมาบวก แอล ศูนย์ บางคนเอา แอล ศูนย์ บวก i ก่อนนี้จะผิดนะคะ ได้คำตอบไม่เท่ากันนะคะ อันก็คำตอบเราอยู่ในช่วงของ อ่าค่าที่อยู่ชั้นฐานนิยมนะคะ ฝึกทำอีกข้อหนึ่งจะได้คล่องก็คือข้อสามนะคะเราไปที่ข้อสามเราเขียนโจทย์ไว้แล้วเมื่อกี้ ไปที่ข้อสามที่เราคำนวณมีเดียนไว้สิบสองอ่ะ คำนวณโหมดต่อนะคะก็คือใช้สูตรนี้งั้นกรณีเป็น Group Data ก็จะเป็นสูตร แอล ศูนย์ บวก i ตรงนี้นะคะ ไปคำนวณข้อสิบสองต่อนะเอ้ยข้อสามนะคะ ก่อนไปค่าเฉลี่ยมาดูสัญลักษณ์ตัวนี้ก่อนนะคะสัญลักษณ์แสดงผลบวก summation notation นะคะเราจะใช้ตัวอักษรกรีกคล้ายๆตัว M ตะแคงตัวนี้นะคะอ่านว่า sigma ถ้าแทนค่าข้อมูลด้วยสัญลักษณ์นะคะโดยทั่วไปก็จะเป็น x เป็น y นะคะตัวห้อยตรงนี้จะหมายถึงลำดับที่ของค่าข้อมูลอัน ข้อมูลค่าที่หนึ่งก็แทนด้วย x หนึ่ง ค่าที่สองก็ x สอง ไปเรื่อยนะคะ ข้อมูลเหล่านี้ถ้าเรานำมาบวกกัน ถ้าเขียนบวกกันไปยาวๆเรื่อยๆก็อาจจะไม่สะดวกนะคะ เขาก็เลยใช้สัญลักษณ์แทนผลบวกขึ้นมา อันผลบวกตรงนี้นะคะเพื่อให้การเขียนสั้นขึ้นเราก็เลยแทนด้วยสัญลักษณ์ซิกมา อันสัญลักษณ์แต่ละอย่างใน ในทางคณิตศาสตร์เราก็ควรจะรู้ว่าแทนอะไรนะคะโดยทั่วไปใช้เพื่อให้การเขียนมันสะดวกขึ้นง่ายขึ้นนะคะ คราวนี้ระหว่างเครื่องหมายบวกคือ x หน้าตาจะเหมือนกันเลยนะคะ x x แล้วก็หยิบมาไว้หลังซิกมา ส่วนตัวห้อยหรือตัว subscript ตรงนี้ก็แทนด้วยตัวอักษรขึ้นมา อาจจะเป็น i เป็น j เป็น k ก็แล้วแต่นะคะ i มีค่าตั้งแต่หนึ่งถึงสี่มันค่าค่าเริ่มต้นก็ระบุไว้ที่ใต้ซิกมาค่าจบก็เขียนไว้บนซิกมานะคะ ค่าเริ่มไม่จำเป็นจะต้องเป็นหนึ่งนะคะ จะเป็นสองเป็นห้าเป็นสิบก็ได้ แต่ถ้าเริ่มที่ค่าไหนแล้วค่าถัดไปก็จะวิ่งเป็นจำนวนนับไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเริ่มที่สิบถัดไปก็จะเป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะคะ อันนี้เริ่มที่สองถัดไปก็เป็นสามเป็นสี่งั้นเวลาเขียนสัญลักษณ์ตรงเริ่มต้นก็เปลี่ยนเป็นอะไรคะ i ตั้งแต่สองถึงสี่นะคะ อันซิกมาเป็นสัญลักษณ์แทนผลบวก ระหว่างเครื่องหมายบวกหน้าตาจะเหมือนกัน ก็คือตรงนี้เป็น x คูณ y ใช่ไหมคะ x คูณ y หยิบมาไว้หลังซิกมา ตัวห้อยก็ จะใช้ i ใช้ j ก็แล้วแต่นะคะ i มีค่าตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ อ่ะตัวอย่างถัดไปเดี๋ยวให้ฝึกเขียนนะคะ ฝึกเขียนสัญลักษณ์ซิกมาตัวนี้ อ่ะฝึกเขียนนะคะลงที่กระดาษเลย ซิกมา x i i ตั้งแต่ห้าถึงเก้าข้อสอง
ซิกมา
ซิกมา x i x i i ตั้งแต่หนึ่งถึงสามข้อสาม
ซิกมา
ซิกมา x i กำลังสอง i ตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ข้อสี่ล่ะคะ ซิกมา
x i
i ลบ y i i ทั้งหมดกำลังสอง i ตั้งแต่หนึ่งถึงสามนะคะ มันระหว่างเครื่องหมายบวกคืออะไรก็เพียงแต่เรายกมาใส่หลังซิกมาระหว่างเครื่องหมายบวกคือ x ลบ y กำลังสองก็ยกมานะคะ อันนี้บางคนอาจจะงงพอเห็นสัญลักษณ์ซิกมาเวลาคำนวณทำไงคะ หลังซิกมาให้คำนวณยังไงคำนวณไปก่อนนะคะแล้วเอาผลที่ได้บวกกันเนี่ยซิกมา x กำลังสองตัวนี้หมายความว่าเอาข้อมูลแต่ละค่ายกกำลังสองก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นบวกเพราะฉะนั้นตัวซิกมาตรงนี้ก็คือหลังจากนั้นจะบวกกัน ข้อสี่ก็ทำนองเดียวกันนะคะหลังซิกมาคือ x ลบ y กำลังสองงั้นเราเอาข้อมูลแต่ละคู่ของ x กับ y จับลบกันยกกำลังสองก่อน ค่าที่ได้ บวกกันทีหลังนะคะ เดี๋ยวเราดูกลับกันมั่งนะคะ ตรงนี้ให้แจกแจงผลบวกมา แล้วเราเขียนเป็นสัญลักษณ์ซิกมานะคะ คราวนี้ถ้าให้เป็นสัญลักษณ์ซิกมามา แจกแจงออกมาอยู่ในรูปผลบวกนะคะ อย่าลืมอย่าลืมว่าซิกมาเป็นสัญลักษณ์แทนผลบวก ก็เขียนบวกออกมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราดูว่าหลังซิกมาคือ x กำลังสอง ก็ใส่แทรกไประหว่างเครื่องหมายบวกนะคะ คราวนี้ตัวห้อย หนึ่งถึงสี่ ก็ค่อยใส่ตามมา สอง สาม สี่ นะคะ ซิกมาเป็นสัญลักษณ์แทนผลบวก เขียนออกมาก่อนนะคะ หลังซิกมาคืออะไร x ลบ y ก็ใส่แทรกไประหว่างเครื่องหมายบวก อันนี้คือวิธีการเขียนนะคะ เสร็จแล้วตัวห้อยค่อยใส่ตามนะคะ i ตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ไป คราวนี้เราฝึกเขียนเองนะคะ
ชีวิตเยอะ
อ่ะ ฝึกเขียนเอง อ่ะ สามข้อนี้ ข้อสองกับข้อสามระวังนิดนึงนะคะ ข้อสองมีซิกมาที่ตัวเศษกับตัวส่วน ผันผลบวกก็คนละชุด ที่เศษมีชุดหนึ่ง ที่ส่วนมีชุดหนึ่ง แล้วเราก็ดูว่าหลังซิกมาคืออะไร ก็ไปเขียนแทรกนะคะ ส่วนข้อสามซิกมามีตัวเดียว ผันผลบวกก็ออกมาชุดเดียวนะคะ อ่า ลองเขียนดูนะคะ เอ่อ สัญลักษณ์ซิกมาตรงนี้จะไปปรากฏในสูตรทางสถิติหลายๆสูตรที่เราจะเจอต่อไป งั้นให้เรารู้จักสัญลักษณ์ตัวนี้ไว้ก่อนตอบอะไรคะ พี หนึ่ง คูณ คิว หนึ่ง บวก พี สอง คูณ คิว สอง บวก พี สาม คูณ คิว สาม ข้อสองล่ะคะ ซิกมาตัวเศษ เขียนเป็นผลบวกออกมาก่อนนะคะ หลังซิกมาคือ W คูณ x เราก็ใส่แทรกระหว่างเครื่องหมายบวกนะคะ เสร็จแล้วตัวห้อยก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปนะคะ คราวนี้หารขีดสั้นขีดยาว ขีดยาวไปเลยนะคะ มีใครขีดสั้นมั่ง ขีดยาวไปเลยนะคะอันตัวหารมีซิกมาอีกตัวหนึ่ง ก็เขียนผลบวกออกมาอีกชุดหนึ่งนะคะ หลังซิกมาคือ W ก็ใส่ W ไปแทรกระหว่างเครื่องหมายบวก ตัว subscript ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปนะคะ คราวนี้ข้อสามล่ะคะ ซิกมามีตัวเดียว ผลบวกก็ชุดเดียวนะคะ หลังซิกมาคืออะไรคะ P หาร Q มันก็แทรกระหว่างเครื่องหมายบวก นี่อาจารย์ก็ใส่ตัวห้อยไปเลยนะคะ คราวนี้ถ้าเรามีหลายๆเทอมบวกกัน ก็ใช้เครื่องหมายจุดสามจุดนะคะ แล้วก็ไปที่บวกไปที่ตัวสุดท้ายเลยนะคะ ข้อสองจะเป็นสูตรค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนัก เดี๋ยวเราจะไปเจอข้อสองอีกครั้งหนึ่งนะคะ สูตรตรงนี้ อันเวลาคำนวณ ทำไงคะ หลังซิกมา คืออะไร ก็ให้คำนวณให้เสร็จก่อนนะคะ ของข้อมูลแต่ละค่าตรงนี้นะคะ หลังซิกมาคือ W คูณ x ก็ W คูณ x ก่อนให้เสร็จแล้วผลคูณที่ได้บวกกันนะคะ หลังซิกมาคือ W ก็เอาค่า W ทั้งหมดนี้บวกกัน หลังซิกมาคือ P หาร Q ก็จับ P หาร Q ก่อนให้เสร็จนะคะ แล้วค่อยบวก อันตัวซิกมานี่ก็คือ การบวกทีหลังนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู ค่าเฉลี่ยได้แล้วนะคะ เมื่อกี้เรา เรียนมัธยฐานมีเดียนฐานนิยมโหมดไป คราวนี้จะเป็นการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางตัวที่สาม ตัวกลางเลขคณิตหรือค่าเฉลี่ยนั่นเองนะคะ มาดูนิยามค่านิยามว่าไง ตัวกลางเลขคณิตนะคะ เกิดจากการรวมค่าสังเกตทั้งหมดเข้าด้วยกัน คือค่าข้อมูลที่เรามีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ เอามาบวกเข้าด้วยกัน แล้วหารด้วยจำนวนค่าสังเกตนั้น ก็คือหารด้วยจำนวนค่าสังเกตที่เรานำมาบวกกันนั้นนะคะ มีกี่ค่า มีสิบค่าก็หารด้วยสิบนะคะ เรายังเรายังคงจะเจอข้อมูลสามลักษณะนะคะ ข้อมูลไม่แจกแจงความถี่ กรณีข้อมูลเราน้อยค่าก็ไม่ต้องแจกแจงความถี่ก็ได้นะคะ ตรงนี้อาจารย์ให้ข้อมูลเป็นสัญลักษณ์ก่อนนะคะ ไม่ได้ให้เป็นตัวเลข เอ็กซ์ หนึ่ง แทนค่าข้อมูลค่าที่หนึ่ง เอ็กซ์ สอง แทนค่าที่สอง เอ็กซ์ เอ็น แทนค่าที่ n แล้วเรามีข้อมูลทั้งหมดกี่ค่า n ค่านะคะ เอ่อจะเขียนสูตรค่าเฉลี่ยออกมาตามนิยามที่เขาให้ตรงนี้ เขาบอกว่ารวมค่าสังเกตทั้งหมดเข้าด้วยกัน ตอนนี้เราสมมติว่าค่าสังเกตเราเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ถึง เอ็กซ์ เอ็น อันบวกค่าสังเกตทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน ก็คือเอา เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง บวกไปจนถึง เอ็กซ์ เอ็น แล้วไงคะ หารด้วยจำนวนค่าสังเกตที่เรานำมาบวก หารด้วย n เมื่อกี้เราเรียนสัญลักษณ์ซิกมาไปงั้นเขียนยาวๆอย่างนี้ไม่สะดวกใช่ไหมคะอ้าวใช้ซิกมาได้ว่าไง ซิกมา xi i ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง n นะคะ เราอาจจะเขียนย่อๆ ไม่ใส่ตัวห้อย ไม่ใส่ตัววิ่งตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็เป็นซิกมา x หาร n หารการคำนวณค่าเฉลี่ยยากไหม ไม่ยากนะคะ จับค่าข้อมูลมาบวกกัน หารจำนวนค่าข้อมูลทั้งหมด หารไม่ยากตัวอย่างถัดไปลองคำนวณเองนะคะ จดไม่ทันเดี๋ยวไปดูในเน็ตนะคะ อาจารย์ยังไม่ได้เปิดเน็ตให้ดูเดี๋ยวเราค่อยไปดูในเน็ต คอร์สออนไลน์ก็อยู่ในเน็ตแล้วนะคะ อ่ะคำนวณเลย ข้อมูลมีทั้งหมดกี่ค่า ห้าค่า ข้อมูลแบบนี้เรียกแบบไหนคะ ไม่แจกแจงความถี่นะคะ หาค่าเฉลี่ยได้เท่าไหร่
สามสิบ สามสิบหารห้า
สามสิบหารห้านะคะสองบวกสองบวกสี่บวกหกบวกแปดบวกสิบงั้นหาค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดไหน เราก็จับค่าข้อมูลทั้งหมดบวกเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็หารด้วยจำนวนค่าที่เรานำมาบวก ก็หารห้านะคะหารค่าเฉลี่ยเป็น ห้า หกนะคะสามสิบหารห้า หก มีเดียนเป็นเท่าไหร่คะ มัธยฐาน หก โหมดนะคะ โหมด มีค่าไหนความถี่สูงสุดไหม ไม่มีนะคะ อันโหมดไม่มีนะคะ โหมดไม่มี อ่า เพิ่งเรียนไปเมื่อกี้ลืมละ อ่า เดี๋ยวเราไป ข้อหนึ่งไม่ ไม่ต้องคำนวณก็ได้นะ ข้อหนึ่งง่าย ข้อหนึ่งโจทย์ที่อาจารย์ให้ไปนะคะ เดี๋ยวค่อยคำนวณข้อสองเลย เดี๋ยวมาดูกรณีข้อมูลแจกแจงความถี่ เมื่อกี้ข้อมูลไม่มีความถี่ ก็คือไม่แจกแจงความถี่ แบบไม่จัดกลุ่ม ungroup data ก่อนนะคะ มาดูสูตรที่ใช้ในการคำนวณ x แทนค่าข้อมูลนะคะ f frequency แทนความถี่งั้นตามสูตรตรงนี้ sigma fx หาร sigma f การคำนวณให้คำนวณยังไงนะคะ ก็คือเอาค่าข้อมูลแต่ละค่า xi แทนค่าข้อมูลแต่ละค่า คูณความถี่ของมัน แล้วผลคูณที่ได้บวกกัน ตัวหารคือผลรวมความถี่ทั้งหมด คราวนี้สัญลักษณ์ค่าเฉลี่ยนะคะ เดี๋ยวเราเจอ x bar มั่ง mu มั่งใช้ไปก่อนนะคะ จริงๆ เอ่อ x bar จะเป็นค่าเฉลี่ยตัวอย่าง mu เป็นค่าเฉลี่ยของประชากร ตัวอย่างกับประชากรเราจะเรียนตอน ปลายภาคนะคะ อันตรงนี้ก็ติดไว้ก่อนนะคะ ค่าเฉลี่ยตัวอย่างค่าเฉลี่ยประชากรเป็นยังไง เดี๋ยวติดไว้ก่อน ผลรวมความถี่ทั้งหมดนะคะ ซิกมา f ตรงนี้คือผลรวมความถี่ทั้งหมด ก็คือจำนวนค่าข้อมูลทั้งหมดนั่นเอง จำนวนค่าสังเกตทั้งหมด อันตัวอย่างถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอเป็น ungroup data ข้อมูลแจกแจงความถี่ไม่จัดกลุ่ม ก็คือใช้สูตรนี้เข้าไปคำนวณได้เลย เมื่อกี้ไม่แจกแจงความถี่สูตรจะเป็นซิกมา x หาร n ใช่ไหมคะ สูตรจะเป็นซิกมา x หาร n เราเราเราจะเห็นว่าสูตรมันต่างกัน แต่มันทั้งสองสูตรมันจะเป็นไปตามนิยามค่าเฉลี่ย เดี๋ยวมาดูว่าเป็นไปตามนิยนิยามค่าเฉลี่ยยังไงนะคะ จำนวนค่าสังเกตทั้งหมดเราเคยแทนด้วย n ใหญ่ไปใช่ไหมคะ หรือ n เล็ก ไปดูการคำนวณนะคะ ข้อมูลตรงนี้เป็นแบบไหนคะ มีความถี่ไหม แจกแจงความถี่ แจกแจงความถี่แบบไม่จัดกลุ่ม ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ ungroup data จากตารางแจกแจงความถี่ตรงนี้ ข้อมูลเรามีทั้งหมดกี่ค่า สามค่าเหรอ
ห้า
หก อย่าลืมความถี่ เก้า ความถี่เป็นสอง เก้ามีกี่ค่า สองค่า สิบ ความถี่เป็นสาม คือสิบมีสามค่า สิบเอ็ด ความถี่เป็นหนึ่ง สิบเอ็ด มีค่าเดียว มันบางคนจะหลงดูแต่ตรงนี้นะคะ อันถ้ากำกับด้วยความถี่ ความถี่ก็คือจำนวนค่าข้อมูล นะคะ แต่เดิมถ้า